สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปในช่อง Motherscraft ฝีมือแม่ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการถักแขนจั๊มเอวจั๊มกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่เราถักขึ้นมาเป็น ส่วนของแขนนะคะ ค่ะ เป็นลายง่ายๆนะคะ แต่ว่าพอถักออกมาแล้ว ชอบ มองเห็นแพทเทิร์นอยู่ในหัวสัก 2-3 ชิ้นงานแล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะถักลายนี้ออกมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าสามารถ ถักเป็นอะไรได้บ้างนะคะค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นแขนจั๊มเอวจั๊มนะคะ ก็ ไหมพรมที่ใช้สาธิตนะคะ จะเป็นไหมพรมวีนัสนะคะ 4 พายนะคะ แล้วเข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นทิวลิป 3/0 นะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ เราไปชมคลิปกันนะคะ ก่อนที่เราจะรับชมวิธีการถักนะคะ อยากจะขอฝากช่องไว้สักนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่เพิ่งแวะเวียนผ่านช่องของเรามานะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ รบกวนกด ติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปต่อไปของทางช่องค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ผลิตคลิปดีๆมาฝากกันในคลิปหน้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการถักกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะใน แถวที่1นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ส่วนสาธิตนะคะที่เป็น ส่วนของขอบแขนนะคะ แขนเสื้อนะคะ เราจะต้องการให้แขนเสื้อตรงนี้ค่ะ เป็นแขนจั๊มนะคะ เราก็สามารถที่จะถักต่อขึ้นไปนะคะ ในแถวที่1ค่ะ ให้เริ่มต้นด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ทำพอ1คอค่ะ ลงไปทุกหลักเลยนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ในชิ้นงานที่เราสาธิตนะคะ เราจะมี1โซ่นะคะ แล้วก็ T นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ T โซ่1 T นะคะ เราก็จะ ใส่พอ1คอลงไปทุกหลักเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่จน แถวที่1เราจะทำพอ1คอจน รอบชิ้นงานเลยนะคะ ถักวนมาจนบรรจบกับจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะ เราได้พอ1คอเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักวนไปนะคะ จนรอบนะคะ แล้วก็จะมาจบงานที่จุดเริ่มต้นของแถวที่1 ค่ะที่1นะคะ
เราถักแถว
มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เราจบแถวด้วยรอหอที่โซ่3นะคะ อันบนนะคะ ที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ คือหลักนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ในแถวที่2เราก็ขึ้นโซ่3ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราทำพอ1คอนะคะ โดยการคล้องไปด้านหลังนะคะ ของหลักค่ะ แบบนี้ค่ะ จำนวน3หลักนะคะ 2แล้วค่ะ 3ค่ะ เราจะได้พอ1คอคล้องด้านหลังจำนวน3หลักนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำพอ1คอคล้องด้านหน้าแบบนี้ค่ะ จำนวน3หลักค่ะ 1 2 3ค่ะ เราจะได้พอ1คอคล้องด้านหลัง3หลัก แล้วก็พอ1คอคล้องด้านหน้า3หลัก ถักสลับกันแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวนะคะ 1 2 3ต่อไปคล้องด้านหน้า3หลักค่ะ 1 2 3ค่ะ ได้งานเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักวนไปจน จบแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาจบงานพร้อมกันค่ะ เราถักแถวที่2นะคะ มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เรารอหอนะคะ เชื่อมต่อแถวที่โซ่3ที่เราขึ้นไว้เป็นหลักแรกของแถวเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ในแถวที่3 4 5 6นะคะ เราจะถักเหมือนกันกับแถวที่2เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็พอ1คอคล้องหลัง3หลักค่ะ 1 2 3ค่ะ จากนั้นนะคะ พอ1คอคล้องหน้า3หลักค่ะ 1 2 3ค่ะ ถักสลับกันนะคะ คล้องหลัง3คล้องหน้า3นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ 1 2 3คล้องหน้า3ค่ะ 1 2 3ค่ะ ถักสลับแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวที่3ค่ะ พอจบแถวที่3แล้ว แถวที่4 แถวที่5 แถวที่6 ทำเหมือนกันเลยนะคะ กับแถวที่2 แถวที่ 6 มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ทำการรอหอค่ะ เพื่อเชื่อมต่อแถวนะคะ ตรงความกว้างนะคะของตัวขอบแขนจั๊มของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะถักจำนวนแถวเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะคะ ตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ ในแถวที่7นะคะ เราจะถักคอทอนะคะ ทุกหลักเลยค่ะ เพื่อเป็นการล็อกนะคะ ไม่ให้ปลายของขอบจั๊มนะคะ ยืดแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้เราขึ้นโซ่1ค่ะ แล้วก็ทำการคอทอค่ะ ทุกหลักเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะคอทอ วนไปจนถึงรอบ นะคะของแถวที่7ค่ะ และเดี๋ยวเราจะจบงานด้วยรอหอนะคะ ค่ะ ถักคอทอแบบนี้นะคะวนมานะคะจนมาบรรจบค่ะ แล้วเราก็ รอหอที่จุดเริ่มต้นที่โซ่แรกนะคะในแถวที่7นะคะเราถักคอทอนะคะ มาจนบรรจบที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็จบแถวด้วยรอหอค่ะจากนั้นเราก็โซ่หนึ่งเพื่อเป็นการล็อก งานเอาไว้นะคะ ค่ะ เราจะเห็นว่า ขอบแขนจั๊มของเรานะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็คือทำ คล้องหน้า3คล้องหลัง3สลับกันนะคะในรูปแบบของการคล้องหน้าคล้องหลังนี้นะคะเพื่อนๆที่สามารถที่จะ ลดจำนวนหลักได้นะคะอย่างเช่น คล้องหน้า2คล้องหลัง2นะคะเราก็จะได้ความถี่ของตัวแขนจั๊มเนี่ยเล็กลงไปอีกนะคะหรือคล้องหน้า1คล้องหลัง1สลับกันไปเลยนะคะหลักต่อหลักนะคะหรือจะเป็น คล้องหน้า3คล้องหลังสัก2อะไรแบบนี้ค่ะก็ได้นะคะเราก็จะได้ ระยะห่างของคล้องหลังนะคะ เล็กลงไปนะคะแต่จะเหลือคล้องหน้าใหญ่ขึ้นค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะ ปรับ จำนวนหลักของคล้องหน้าและก็คล้องหลังได้นะคะ ให้เข้ากับตัวลายของตัวเสื้อหรือแขนเสื้อที่เราทำเอาไว้ได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่แวะเวียนเข้ามารับชมวิดีโอของทางช่องนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ได้คอมเมนต์สร้างสรรค์เข้ามานะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้เราจากลากันด้วยโชคดีมีชัยสวัสดีมีความสุขทุกท่านเลยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย